ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ระบบเข้าเกมมาใหม่นะครับผมจะเป็นระบบ แผนฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายระบบแผนฝึกซ้อมกันให้ฟังนะครับผมก็ อันแรกเลยฮะตั้งค่าแผนฝึกซ้อมนะครับ ให้เรานึกถึง rune แล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นเหมือนตั้งค่า rune นะฮะอันนี้จะเป็นตั้งค่าแบบเฉพาะตัวละครนะแผนฝึกซ้อมเฉพาะตัวละคร แล้วก็มีช่องเหมือน rune เดะเลยฮะมีช่อง 1 ช่อง 2 แล้วก็ช่อง 3 ปลดล็อกได้ 500 เพชรเหมือนกันเดะแล้วก็ช่องทั่วไปแบบนี้นะครับเซตค่าไว้ได้ฮะเหมือน rune เดะเลยฮะเสร็จแล้วเนี่ยการตั้งค่านะสมมุติว่าเราเอาชิโอซากินะครับเรากดตั้งค่าไปฮะมันจะมีทั้งหมด 4 ช่องให้ใส่ของนะครับแต่ละช่องอ่ะของที่ใส่มันจะแยกกันนะอย่างช่องแรกก็คือ แบบของช่องแรกแบบนี้ใช่ไหมครับเราดูนะช่องแรกแบบนี้นะนี่ช่องที่2เห็นปะแบบแผนมันจะเปลี่ยนไปฮะเขาเรียกว่า ชุดแบบแผนมันจะมีนึกภาพ 1 2 3 4แล้วกันชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่4นะครับเราก็ต้องไปฟาร์มหาของนะเหมือนไอเทมฮะอย่างเช่นไอเทมช่องแรกเป็นหมวกไอเทมช่อง 2 เป็นเสื้อไอเทมช่อง 3 เป็นกางเกงไอเทมช่อง 4 เป็นรองเท้าแบบนี้นะให้นึกภาพเป็นแบบนี้นะครับแต่รูปภาพมันจะเหมือนกันมันเหมือนกันเพราะอะไรมันเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเซตเดียวกันนะครับอย่างเช่นรูปเป้านะครับรูปเป้ามันจะเขียนบอกเลยเมื่อเอฟเฟกชุดนะครับด้านล่างเห็นไหมเราใส่รูปเป้าเหมือนกัน2ชิ้นนะครับมันจะบวกเอฟเฟกให้3แต้มที่ว่างเข้าเป้า 2% นะครับเมื่อเราใส่2ชิ้นเดี๋ยวติดตั้งให้ดูนะ1ชิ้นนะครับผม1ชิ้นปุ๊บมันจะขึ้นว่า1/2เห็นไหมด้านขวามือนะครับผมเราไปใส่อีก1ชิ้นนะครับแบบนี้นะครับผมติดตั้งปั๊บมันจะเป็นสีเขียวขึ้นมาอันนี้คือเอฟเฟกทำงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอฟเฟกมันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือซ้ายล่างแบบนี้ที่พี่ตรงเมาส์พี่นะก็3แต้มที่ว่างเข้าเป้าเราจะบวก 2% ทันทีนะครับอันนี้คือเอฟเฟกเป็นเซตนะครับผมเสร็จแล้วถ้าเราใส่4อันเราจะได้เอฟเฟกอันนี้มานะครับผมอันนี้เนาะเอฟเฟกเซตใหญ่แล้วกันเนาะมันมีทั้งหมด4ช่องใช่ไหมเราก็เลือกใส่ได้ว่าจะใส่4ช่องเป็นเซตเดียวกันเลยได้เอฟเฟกอันสุดท้ายแบบนี้เลยไหมหรือเราจะเลือกใส่เป็น2ต่อ2ก็ได้นะครับอย่างเช่น อันนี้อ่ะ พี่ใส่2 2แล้วกันเนาะอันนี้เมื่อใส่2อันจะได้ค่าความสูงบล็อกบวก2นะครับอ่ะพี่ใส่อีกอันนี้2อันนะดู buff ที่ด้านซ้ายล่างที่เราได้เอฟเฟกนะครับมันก็จะได้ความสูงบล็อกบวก2นะครับ3แต้มที่ว่างเข้าเป้าบวก 2% นั่นเองอันนี้คือเต็ม4ช่องแล้วแต่เราจะไม่ได้ buff อันนี้นะครับผมเมื่อเนี่ย buff เซตของมันนะบล็อก skill บล็อก ล้มวงในแบบนี้จะไม่ได้ buff แบบนี้นะครับเราก็ต้องเลือกเอานะครับว่าเราจะใส่เซต4หรือเซต2 2แบบนี้นะครับผมส่วนเซต4แล้วนายก็ต้องไปหาก่อนว่า ของที่ได้มามันได้ มันมีไหมอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเซตของพี่อ่ะก็มีครบ4อันนะใส่4ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นสายทำแต้มนะเซตของสายทำแต้มเนาะก็ใส่นี้เลยฮะ ใส่แบบนี้ แล้วก็อันที่เราได้มาเนี่ยเห็น buff ไหมอันนี้การวิ่งบวก 0.5 นะครับ อันนี้คือชุดใกล้บวก 1.5 นะ อันนี้ก็คือมัน random buff นั่นเองทำให้เราอ่ะ ต้องเลือกเอาว่าอันไหนดีค่อยมาตีบวก มันสามารถตีบวกได้ด้วยนะครับ อันนี้เหมือนเกมแบบเก็บเลเวลเดเลยฮะใส่ของอะไรเงี้ยเราก็เลือกฮะอันนี้ชุดใกล้ อันนี้การวิ่งอ่ะพี่เอาการวิ่งแล้วกันเนาะก็เลือกได้แบบนี้นะครับ ถ้าเรามีซ้ำกัน เสร็จแล้วเราใส่4อันนะ อันนี้คือเซตเดียวกัน ไม่ว่าสีจะเป็นสีเดียวกันหรือต่างสีก็นับเป็นอันเดียวกันนะครับ อันคือเซตเดียวกัน เพราะว่าเป็นรูปเป้าเหมือนกันนั่นเองนะครับ สีเนี่ยคือความสามารถของการฝึกซ้อมแล้วกันเนาะ อันนี้สีฟ้าจะต่ำกว่าสีม่วงจะสูงกว่านะครับ ค่า status ที่ได้มันก็จะน้อยกว่าสีม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นคุณภาพไหมครับ คุณภาพสีม่วงคือเกรด A นะครับผม คุณภาพสีฟ้าคือเกรด B นั่นเองเนาะ โอเคนะครับผม อันนี้นะก็ประมาณนี้ฮะ เมื่อใส่ครบ 4 ชิ้นมันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเป็นสีเขียวด้านซ้ายล่างก็มีแบบนี้เห็นไหมครับ สีเขียวนี้ก็คือบอกเลยว่าเรามี buff ของอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เนาะที่เราทำงานอยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็ได้ status รวมในทั้งหมดแล้วนะอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือการตีบวกนะครับ การตีบวกนะ ก็จะเป็น แบบนี้กดอัปเกรดนะครับ กดไปที่ของที่เราจะตีบวกแบบนี้เนาะอันนี้พี่ตีไว้แล้วที่เลเวล7นะครับผม อันนี้เนาะตีไว้ที่เลเวล7ก็ ตีให้ดูอันนึงแล้วกัน อันนี้ตีบวกหมดหรือยังว่าของ ตีเล่นไปหมดแล้วครับอันนี้ก็เมื่อตีบวกเลเวลมันจะขึ้นเรากดเลือกด่วนก็ได้ฮะมันจะเลือกจากอันนี้ก่อนชิปอันนี้ไว้ตีบวกนะครับสีเขียวๆเนี่ยชิ้นส่วนแผนเนี่ยไว้ตีบวกนะ เราก็กดอัปเกรด1ครั้งนะครับผมอันนี้เลเวลแรกฮะค่า status ในแผนฝึกมันจะเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะเผื่อใครมองไม่ทันเราอัปเกรดครั้งที่2ให้ดูนะค่า status มันจะเพิ่มขึ้นนะครับและเมื่อเราอัปเกรดถึงเลเวล3นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลง status เพิ่มขึ้นมาอีก1ช่องนะดูให้ดีนะครับผมอันนี้มีแค่จัมป์กับการวิ่งใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราอัปเกรดเป็นเลเวล3ให้ดูนะครับดูนะ ปั๊บเอ้า ทำไมมันไม่มาไอ้ rune ก่อนแล้วเนี้ยอัปเกรดเลเวล3มันขึ้นให้อีกช่องหนึ่งอันนี้มันไม่ขึ้นให้ฮะไม่เป็นไรมันไม่ขึ้นให้เราก็อัปเกรดเป็นเลเวล4เลยแล้วกันอ่ะเราอัปเกรดเป็นเลเวล4นะจับตาดูให้ดีฮะมันต้องมาแล้วเอ้า มันไม่มาฮะแสดงว่ามันมีโอกาสไม่ได้ด้วยนะครับเราให้ดูนะครับอันนี้เห็น status ไหมฮะ เลเวล7นะครับมี status ทั้งหมดอ่ะ4อันมี3แต้มบวก 2.8 ชุดกลางบวก 1.8 นะครับชุดใกล้บวก 1.8 นะครับพลังงานเริ่มต้นบวก 1.4 นะครับ อันเนี้ยพี่ได้ตั้งแต่เลเวล3แล้วก็เลเวล5ได้ฮะคือเปิดมาเสร็จเลเวล3ใช่ไหมพี่ได้ชุดใกล้มา 1.8 เลยฮะแล้วก็เลเวล5พี่ได้พลังงานเพิ่มมาฮะแบบนี้เลยฮะ ไอโอกาสเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังไงฮะแต่ว่าชิ้นแรกเนี่ยพี่ตีบวก3อ่ะมันขึ้น status ให้แล้วก็บวก5มันขึ้นพลังงานอันนี้ให้ฮะเริ่มต้นเสร็จแล้วเนี่ยแล้วพี่ขึ้นไปบวก7แล้วมันยังไม่ได้ขึ้นอะไรให้เลย คือมันต้องมีทั้งหมด4ช่องใช่ไหมพี่ว่ามันน่าจะเป็นโอกาสเกิด ทุกครั้งหรือเปล่า คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสเกิดแล้วกันเนาะโอกาสเกิดทุกครั้งที่เราอัปเกรดเลเวลนะอันนี้มันไม่ได้ฮะ เรามาดูช่องที่3นะครับจะเป็นรับแผนนะครับอันนี้ mini collection นะครับผมอันนี้คือสายฟรีสามารถกดได้ทุกวันนะครับกดปุ๊บมันก็จะให้กล่องอันนี้แบบสุ่มนะมันไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียวนะมันสุ่มทุกขั้นเลยให้เรานะครับ แบบนี้เนาะเนี่ยก็จะสุ่ม3ขั้นนะ A B C นะครับขั้น A จะออก 14% นะก็ตามนี้เลยนะครับผมเราเปิดได้5กล่องนะมันจะสุ่ม แผนฝึกมาให้นะครับแล้วก็อีกอันนึงสำหรับสายใช้เพชรสายฟรีก็ทำได้นะใช้เพชร กล่องละ180เพชรนะค่อนข้างแพงมากๆนะครับเอาวันละ5กล่องเนาะก็อันนี้นะบริหารเพชรกันได้ดีครับ5กล่องมาสุ่มแผนการฝึกนะครับ แล้วก็อันนี้เลยฮะอันนี้น่าสนใจสุดๆเลยนะครับเป็นแผนการเล่นอันนี้คือได้จากการลงแรงนะครับลงแรงแล้วมันจะมีกล่องเพิ่มเข้ามาเห็นขวาบนจอไหมครับ1/4กล่องนะครับผมเราสามารถสะสมได้4กล่อง ในหน้านี้เนาะอันนี้พี่มี1กล่องมันก็เลยเป็น1/4นะครับแล้วก็กล่องแต่ละกล่องจะมีระยะเวลาในการเปิดไม่เท่ากันนะครับกล่องสีเขียวนะระยะเวลาในการเปิดกดเปิดอย่างเงี้ยมันจะมีเวลานับถอยหลังก็คือ5นาทีนะกล่องสีฟ้าคือครึ่งชั่วโมงนะครับกล่องสีม่วงแชทบอก8ชั่วโมงแต่ว่าพี่เองไม่เคยได้เลยนะครับกล่องสีม่วงเนาะ อันนี้คือวิธีการไปหานะซึ่งมันหายากมากนะแบบเนี้ย ทำให้เรา ต้องบริหารดีๆเลยนะครับเพราะว่าจะเอาชิ้นส่วนไปตีบวกเลยก็ไม่ได้ปะถ้าเอาชิ้นส่วนไปตีบวกเลยเกิดเราต้องการเซตอันนั้นน่ะ เซตอันนั้นน่ะให้ครบเซตเราก็ใส่สีเขียวก่อนก็ได้จะได้ buff ครบเซตนะครับ อันนี้ระบบเนี้ยดีมากฮะชอบเลย อันนี้คือแยกแผนนะครับแยกแผน อ่ะเอาแผนอันนี้แล้วกันเนาะเราลองแยกให้ดู1อันนะครับการแยกแผนนะครับเราติ๊กถูกแบบนี้นะครับอันนี้คือช่องนะแผน1แผน2แผน3แผน4คือช่องนะช่องของแผนนะตอนเราใส่อันหน้าเริ่มต้นนะครับมันคือช่องนะอันนี้เรา มีซ้ำแล้วกันเนาะเราแยกไป1อันนะกดแยกแผนแบบนี้นะครับโอเคฮะแผนจะถูกแยกและส่งคืนเป็นวัสดุก็คือวัสดุตีบวกนั่นเองนะครับผมสามารถมาแยกได้ฮะเราก็แยกฮะจะได้ชิ้นส่วนตีบวกมา15นะครับอ่ะเราได้หินตีบวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองอัปเกรดกันต่อนะครับเมื่อกี้ ชิ้นนี้อัพจนถึงเลเวล4แล้วยังไม่ได้ status เสริมเข้ามาเลยนะครับส่วนชิ้นแรกเนี่ยอัพแค่เลเวล3ก็ได้ status 1อันเลเวล5ได้ status เพิ่มอีก1อันนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัพอันนี้จากเลเวล4เป็นเลเวล5กันนะครับว่ามันจะได้ status เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าฮะดูนะฮะจับตาดูให้ดีฮะ status ตรงนี้นะตรง status แผนนะครับ ปั๊บ เลเวล5ฮะได้ status ใหม่จริงๆด้วยนะครับที่เลเวล5นะจะได้การรบกวนมานะครับเดี๋ยวเรา อัพต่อนะครับอัพต่อเราจะดูว่า มันได้ status ทุกครั้งหรือเปล่าหรือเป็นการสุ่มหรือมีการล็อกแต่อย่างใดยังไง มาดูฮะครั้งที่6นะครับไม่ได้ฮะเอาไปดูครั้งที่7นะครับผม ครั้งที่ 7 ไม่ได้นะครับผมอ่ะเราก็มาเทียบให้ดูนะครับ แผนฝึกซ้อมอันแรกอะเลเวล7มี status ทั้งหมด 4 ช่องนะ 1 2 3 4 มีชุด 3 แต้ม มีชุดกลาง มีชุดใกล้ มีพลังงานเริ่มต้นนะครับ ส่วน rune อันนี้เลเวล7เท่ากันนะครับผมมี status แค่ 3 ช่องนะครับผมมีจ้ำมีวิ่ง มีการรบกวนนะ ก็สรุปเลยนะครับ คิดว่าทุกครั้งที่มีการกดอัปเกรดเลเวลมีโอกาสได้ status เสริมนะครับอ่ะเราลองมาอัปเกรดอันนี้เป็นเลเวล8ดูนะครับ อันนี้นะเลเวล7อยู่นะครับ เป็นเลเวล8นะครับ ไม่ได้ฮะ อันนี้เลเวล8ไม่ได้ฮะ อ่ะเลเวล9นะ อันนี้เลเวล9นะครับผม ไม่ได้ status เสริมนะครับ เรามาดูที่เลเวล10กันนะว่ามันตันหรือยังนะครับเลเวล10อัปเกรดสำเร็จฮะ max แล้วนะครับ อันนี้ไม่สามารถอัพต่อได้แล้วนะครับ โอเค เราสรุปได้เลยนะครับ status มันจะสุ่มทุกครั้งที่เรามีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ แสดงว่ามันอาจจะมีโอกาสแบบไม่ได้ status เสริมเลยก็ได้ในชิ้นส่วนอันนั้นนะครับทำให้เมื่อเราได้ของที่มันดีมาอย่างเนี้ยบวกค่า 3 แต้มมันตรงสายกับที่เราเล่นมาเนี่ย และเรามาตีบวกไม่ได้ status เสริมเลย หรือเมื่อเราได้ชิ้นใหม่มาเราอาจจะต้องไปอัปเกรดลุ้นให้มันได้ status เสริมมานะครับ แบบนี้มันจะทำให้ไอแผนการฝึกเนี่ยจะไม่มีคำว่าตันนะ มันจะมีคำว่าอันที่ดีกว่าไปเรื่อยๆ แบบนี้การตลาดเขาดีมากๆนะ อันนี้ทำให้เราสนุกกับเกมนะ การหาก็คือไปลง rank นั่นเองเนาะ แล้วเราก็จะได้กล่องมาเปิดนะครับ ตอนนี้เนาะ ส่วนใช้คูปองซื้อตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้ status มันจะไปตันที่ 4 นะครับผม อย่างเงี้ยเลเวล10 แล้วจะได้ค่า 3 แต้มบวก 4 นะ ส่วน status เสริมก็ตันที่นี่ฮะชุดกลางบวก 1.85 ชุดใกล้ 1.87 แบบนี้อาจจะแบบไม่แน่ใจแล้วน่าจะ random ฮะอันนี้น่าจะมี status ที่เป็น random เนาะ ก็ดีฮะอย่างนี้สนุกดีฮะเหมือนเกมเก็บเลเวลเลยอะเล่นได้เพลินๆไปเรื่อยๆนะครับผม
ทำลายล้าง channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel